อันนี้ครับ วันนี้ชมรมชาวผู้รัก กระสุน ปืนหรือว่ารักปืนนะครับ อันนี้มาดู รีวิวกัน กระสุนปืนขนาดต่างๆนะครับ ดูเทียบนะ เทียบกันนะครับว่า จะมีความแตกต่างกันสักเท่าไหร่นะครับ อันนี้ด้าน ซ้ายมือเลยนะครับจะเป็นขนาด เก้ามิลลิเมตรนะครับเก้ามิลลิเมตร นะครับ ตัวนี้ครับเก้ามิลลิเมตรนะครับเห็นมือที่มือจับนะครับ ต่อไปครับ ต่อไปอันกลางครับก็จะเป็นขนาด สิบเอ็ด มิลลิเมตรครับหรือว่า สิบเอ็ด มอมอนะครับ อันนี้ สิบเอ็ด มิลลิเมตรนะครับ นะครับ สุดท้ายนะครับ ขวามือนะครับเป็นลูกกระสุน ขนาด ห้าจุดห้าหก มิลลิเมตรนะครับใช้กับปืน ห้าจุดห้าหก นะครับ เอ็ม สิบหก หรือว่า เอส เค นะครับ ที่ใช้ อันนี้มาสาธิตให้ดูนะครับครับ ใครมีครอบครองผิดกฎหมายนะครับแต่ของเรานี่ขออนุญาตครับจากเจ้าหน้าที่ครับในการ ขอรีวิวแค่นั้นนะครับไม่ได้มีการยิงโชว์นะครับ อันนี้มาดู ด้านบนนะครับของหัวกระสุนนะครับ ว่า จะมีความแตกต่างกันสักเท่าไหร่นะครับ อันนี้ครับ นี่ครับอันนี้จุด อันนี้เก้ามิลลิเมตรนะครับอันนี้เป็นสิบเอ็ดมิลลิเมตรอันนี้ ห้าจุดห้าหก ครับ ความแรงนี่อยู่ที่ดินปืนอีกครับในของตัว ครับ ครับนี่ครับดูด้านบนครับ อ่าดูเทียบขนาดต่างๆครับ นะครับ เก้า มอมอก็จะเล็กหน่อยนะครับ ก็ มาเทียบกับใกล้ๆกับ ห้าจุดห้าหก ดีกว่านะครับ นะครับ เมื่อเทียบกันแล้วครับ ห้าจุดห้าหก นี่จะจะจะ เล็กน้อยกว่า เอ็ม สิบหก หน่อยหนึ่งนะครับ เก้า เก้า มม ใหญ่ๆกว่าหน่อยหนึ่งครับ อีกคลิปน่าจะเอามาจุดสามห้าเจ็ดนะครับแล้วก็จุดสามแปดแล้วก็จุดสองสองครับจะมาเทียบกันให้ดูนะครับอันนี้ ให้ดูเป็นสามขนาดไปก่อนนะครับ ผมก็ จบการ รีวิวกระสุนปืนครับขนาดต่างๆให้ดูเพียงเท่านี้นะครับติดตามได้ครับทาง weapons clip นะครับ กดปุ่ม subscribe ด้วยครับ ครับขอบคุณครับ